ค่ะข้อที่ห้านะคะ บอกว่าธาตุ X มีลำดับของค่าพลังงาน ionization ดังนี้ ก็ให้ค่ามาไปเรื่อยๆ ให้มากี่ค่านะคะลอง แล้วก็บอกว่าข้อใดกล่าวถูกต้องกอไก่ เมื่อสารประกอบกับไฮโดรเจน จะได้สารที่มีสมบัติเป็นกรด ขอไข่ เมื่อเกิดสารประกอบ เอ็กซ์ ซี แอล สอง จะมีรูปร่างโมเลกุลเป็นมุมงอ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา คอควาย เมื่อเกิดสารประกอบ เอ็กซ์ โอ สอง จะมีพันธะโคออร์ดิเนตโคเวเลนต์ในโมเลกุล แล้วก็มีข้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ให้เราเลือก เพราะฉะนั้นจากข้อนี้เขาให้พลังงาน ionization มา แล้วก็ดูซิว่ามีกี่ตัว ก็มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แล้วก็ยังไปเรื่อยๆอีก แสดงว่ามันไม่ได้จบจบลงอยู่แค่ตรงนี้นะคะ ลองดูค่า การดูค่าพลังงาน ionization เนี่ย ถ้าค่ามันเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วแบบเพิ่มขึ้นแบบชันๆอ่ะ เพิ่มเยอะมากๆ แสดงว่ามันเปลี่ยนชั้นระดับชั้นพลังงานแล้วอ่ะ เดี๋ยวทวนเรื่อง ionization ก่อน พลังงาน ionize สมมุติว่าอันนี้เป็นนิวเคลียส ก็จะมีอิเล็กตรอนเป็นชั้นๆ ถูกปะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้านิวเคลียสอันนี้เป็นออกซิเจน อันนี้คือออกซิเจน ออกซิเจนมีอิเล็กตรอนกี่ตัว มีแปดอิเล็กตรอนใช่ปะคะ เรียงยังไง สอง หก ถูกปะ อยู่หมู่หกคาบสอง ก็จะมีอิเล็กตรอนตรงนี้สองตัว ก็มีตรงนี้หกตัว อ่า เพราะฉะนั้นพลังงาน ไอ อี เนี่ย อันนี้เราต้องใช้ ไอ อี ไอ อี หนึ่ง พลังงาน ไอ อี คือพลังงาน หรือว่าที่เราเรียกว่า ionization energy เนี่ย คือพลังงานที่เราใช้เพื่อที่จะดึงอิเล็กตรอนหนึ่งตัวให้หลุดออกมา เพราะฉะนั้น ไอ อี หนึ่ง เนี่ย มันก็ยังน้อยๆอยู่ถูกปะ เพราะว่าประจุในโปรตอนเนี่ย โปรตอนก็จะมี แปด บวก ถูกปะคะ มีประจุ แปด ตัว แปด บวกเนี่ย มันยังเท่ากับอิเล็กตรอนอยู่ มันก็ดึงแบบยังชิลอยู่ พอ ไอ อี สอง ไอ อี สอง ก็จะต้องมากขึ้นอีกนิดนึง เพราะแรงดูดมันมีมากกว่าจำนวนอิเล็กตรอนแล้ว มันจะไม่อยากเสียแล้ว มันจะให้ฉันเสียอะไรนักหนาอะไรอย่างเงี้ย จนถึง อี หก เพราะว่าวงนอกก็จะหมดใช่ปะ ถ้า หก อี เจ็ด เนี่ยจะเพิ่มขึ้น ไอ อี เจ็ด จะเพิ่มขึ้นแบบผิดหูผิดตา เพราะมันเหมือนแบบเราข้ามไปใช้อีกอีกอีกชั้นหนึ่งแล้วถูกปะคะ ถ้าหกตัวแรกเนี่ยยังอยู่ในชั้นนี้ พอตัวที่เจ็ดปุ๊บเราข้ามไปใช้ชั้นข้างใน ก็คือใกล้นิวเคลียสเข้าไปมากขึ้น พลังงานที่ใช้ก็ต้องเพิ่มมากขึ้นเยอะๆ เพราะฉะนั้นถ้าเวลาเราเขาให้ พลังงานเรามาอย่างเงี้ย เราดูว่าที่ตัวไหนที่มันเพิ่มแบบผิดหูผิดตา เราก็จะรู้ทันทีว่าธาตุนั้นอะอยู่ในหมู่ใดอืมอันนี้เป็นเทคนิคที่เราใช้ในการคำนวณ ในการวิเคราะห์อ่ะคราวนี้จากข้อนี้เราก็เห็นหนึ่งเป็น เจ็ดจุดแปด เก้าจุดเจ็ด ยังแบบเพิ่มติดนึงเนาะเจ็ดเป็นเก้า เก้าเป็นสิบ สิบเป็นสิบสอง สิบสองเป็นสิบสี่ สิบสี่เป็นสิบห้า ยังแบบเพิ่มทีละนิดทีละนิดไม่น่าตกใจ สิบห้าเป็นหนึ่งร้อยหกสิบ นี่เพิ่ม สิบห้าจุดเก้า ประมาณสิบหกใช่ไหมเป็นหนึ่งร้อยหกสิบ เพิ่มมาสิบเท่าแบบเยอะมาก เพราะฉะนั้นอันนี้เราได้แล้วว่ามันน่าจะเป็น ตัดที่ตรงนี้เลย น่าจะเป็นหมู่หก อ่ะ น่าจะเป็นธาตุหมู่หก คราวนี้ลองมาไล่กันหมู่หกมีอะไรบ้างคะ เขียนตรงนี้ก็ได้ น่าจะมีหมู่หกมีออกซิเจน ซัลเฟอร์ เซเลเนียม เทลูนีเทลูเรียม โพโลเนียม ถูกปะ ออกซิเจน ตัดทิ้ง ในที่นี้ใช้ออกซิเจนไม่ได้ เพราะอะไร ใช้ออกซิเจนไม่ได้นะคะ เพราะว่าออกซิเจนเนี่ยมีอิเล็กตรอนกี่ตัว เมื่อกี้เราทำออกซิเจนใช่ป่ะ ตอนนี้ทำออกซิเจน ออกซิเจนมีอิเล็กตรอนแปดอิเล็กตรอน แต่ว่าอันนี้เนี่ยค่า ไอ อี มันมาถึง ไอ อี เก้า แล้ว ถูกปะ อันนี้คือ ไอ อี เก้า มันมีแปดอิเล็กตรอนมันก็ไม่มีมี ไอ อี เก้า ไม่ได้ มันจะไปดึงอิเล็กตรอนตัวที่เก้าออกจากอะตอมของออกซิเจนเนี่ยดึงไม่ได้ถูกปะ เพราะออกซิเจน มีแค่ แปดอิเล็กตรอน โอเคเนาะ เพราะฉะนั้นมันเป็นไปได้ก็คือน่าจะเป็นธาตุที่เหลือนี่ ซัลเฟอร์ เซเลเนียม เทลูเรียม หรือว่าโพโลเนียม ในที่นี้เราก็ใช้ซัลเฟอร์มาเป็นโมเดลของเรา เพราะว่าเราเห็นบ่อยก็จะได้นึกง่ายๆใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเขาเขามาดูข้อกอไก่เขาบอกว่า เมื่อสารประกอบเมื่อเกิดสารประกอบกับไฮโดรเจน จะได้สารที่มีสมบัติเป็นกรด จริงไม่จริง อ่ะ กับไฮโดรเจน ไฮโดรเจน กับซัลเฟอร์ บวกหนึ่งกับสองลบก็ต้องเป็น เอช ทู เอส เป็นกรดเนาะ อันนี้เป็นกรด ตัวนี้เป็นกรด อ้าว อันนี้ก็ถูกสิใช่ไหม อืม เสร็จปุ๊บข้อขอไข่ เมื่อเกิดสารประกอบ เอ็กซ์ ซี แอล สอง จะมีรูปร่างโมเลกุลเป็นมุมงอ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา ก็คือเป็น เอส ซี แอล สอง ถูกปะ เราให้เราให้ลองให้ธาตุ X เป็นซัลเฟอร์เนาะ ก็ S ถ้าเป็น เอส ซี แอล สอง นะ เรามี S S มีกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่ใช่ปะ ห้า หก เจ็ด แปด ครบ เพราะฉะนั้นอันนี้มันจะมีคู่โดดเดี่ยวสองคู่ ก็เปรียบเสมือนเป็นอีกสองแขน เพราะฉะนั้นมันเหมือนมีสี่แขนทั้งหมดใช่ปะคะ เพราะว่าคู่โดดเดี่ยวสองคู่เนี่ยก็เปรียบเสมือนแขนแบบที่เรามองไม่เห็นอีกสองแขน ก็จะเทียบกับเตตาฮีดรัลปะ ต้องไปเทียบกับ เตตา ฮีดรัล ซึ่งถ้าเทียบกับเตตาฮีดรัลแล้วเราจะได้ว่ามุมตรงนี้มันประมาณ หนึ่งร้อยเก้าจุดห้า องศาถูกปะ อืม ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าจุดห้า องศาเท่านั้น จะต้องน้อยน้อยกว่าด้วยซ้ำถูกไหม เพราะว่ามันมีคู่โดดเดี่ยว มันก็จะเบียดกันมากมากขึ้น ทำให้มุมตรงนี้เนี่ยมันแคบเข้ามา เพราะคู่โดดเดี่ยวมันจะผลักกันรุนแรง อืม เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ นี่มั่วมาก ผิดไปเลย ข้อคอควาย เมื่อเกิดสารประกอบ เอ็กซ์ โอ สอง จะมีพันธะ coordinate covalent ในโมเลกุล อ่ะ เอส โอ สอง ในที่นี้เราก็ให้เป็นซัลเฟอร์ไดออกไซด์ จะเกิดพันธะ coordinate covalent ลองวาดรูปพันธะกันนะคะ ก็จะมีซัลเฟอร์ แล้วก็มีออกซิเจน ออกซิเจน S ก็ ทำพันธะคู่กับออกซิเจน ถูกปะ ส่วน S ตัวนี้เนี่ย มันก็จะเหลือ อันนี้คือแบบมันก็มี มันมี S มีอิเล็กตรอนกี่ตัว แปด ใช่ปะคะ มันก็ครบ แปด แล้วอะ ใช่ปะ มันก็มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เพราะฉะนั้นอันนี้มันก็เลย coordinate ให้ไปเลย สอง ตัว มันจะได้ไม่เกิน octet ถูกปะคะ ดังนั้นอันนี้เกิด coordinate covalent ในโมเลกุลจริงไหม ก็จริง เพราะฉะนั้นมีข้อถูกทั้งหมด กอไก่ถูกต้อง ขอไข่ผิดแล้วก็คอควายถูก เพราะฉะนั้นก็จะได้ว่าเป็นข้อ กอไก่กับ คอควายนะคะ ตอบข้อที่สามนั่นเอง อ่ะ คราวนี้กลับมา ที่โจทย์อีกครั้งว่าเราจะทำยังไงถ้าเราเจอโจทย์แบบนี้ ก่อนอื่นเราต้องรู้จักก่อนว่าพลังงาน ionization เนี่ย คือพลังงานที่เราใช้ในการดึงอิเล็กตรอนให้หลุดออกมาจากอะตอมในสถานะแก๊ส ยกตัวอย่างเช่น ออกซิเจน ถ้ามีออกซิเจนมีแปดอิเล็กตรอน ก็จะจัดได้เป็น สอง หก ก็คือชั้นชั้นแรก สอง ชั้นที่สอง หก ไอ อี หนึ่ง ก็จะมาน้อยกว่า ไอ อี สอง เนาะ พอดึงตัวแรกก็ยังดึงง่าย ตัวที่สองนี่เริ่มจะไม่อยากเสียแล้ว จะให้ฉันเสียอะไรนักหนา พอถึงตัวที่เจ็ด เปลี่ยนชั้นพลังงานปุ๊บ มันจะเพิ่มขึ้นแบบผิดหูผิดตา คือเพิ่มขึ้นเยอะมาก อืม คราวนี้ มันก็เลยสามารถใช้ทำนายหมู่ของธาตุจากค่า ไอ อี ได้ ดังนั้นในข้อนี้เราก็มีค่า ไอ อี ทั้งหมด เก้า ค่าที่เขาโชว์มาให้เราเห็นจะๆก็จะเห็นว่าจากตัวที่หกไปตัวที่เจ็ดเนี่ยเพิ่มขึ้นแบบมโหฬาร เราก็เลยรู้ว่าธาตุเนี่ยเป็นหมู่หกแน่นอน เพราะพอตัวที่เจ็ดปุ๊บมันก็เปลี่ยนระดับชั้นพลังงาน แสดงว่ามันมี valence แค่หกตัวถูกปะ และจะเป็นออกซิเจนไม่ได้ เพราะออกซิเจนมีแค่ แปด อิเล็กตรอน แต่นี่มีถึง ไอ อี เก้า แล้ว ดังนั้นต้องเป็นซัลเฟอร์ เซเลเนียม เทลูเรียม หรือว่าโพโลเนียม แล้วเราก็มาดู choice ข้อกอไก่เขาบอกว่าเกิดสารประกอบกับไฮโดรเจนแล้วเป็นกรด ก็ยกตัวอย่างเช่น เอช ทู เอส ก็เป็นกรด ข้อนี้ก็ถูกต้อง ข้อขอไข่ ถ้าเป็น เอ็กซ์ ซี แอล สอง จะมีรูปร่างโมเลกุลเป็นมุมงอ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา แล้วก็ใช้เป็น เอส ซี แอล สอง ก็จะได้ว่ามันมีคู่โดดเดี่ยวเหลืออยู่สองคู่ ดังนั้นมันก็ต้องเทียบมุมมุมพันธะกับเตตราฮีดรอน ซึ่งเตตราฮีดรอนเนี่ยมีสี่แขนอันนี้แล้วก็เปรียบเหมือนมันมีสี่แขนแบบสองแขนล่องหน อืม ดังนั้นตรงนี้ก็จะเป็นประมาณ หนึ่งร้อยเก้าจุดห้า องศา ซึ่งมันควรจะน้อยกว่านั้น เพราะว่าถ้าเตตราฮีดรอนเนี่ยมันจะเป็น หนึ่งร้อยเก้าจุดห้า ใช่ปะคะ แต่ณที่แห่งนี้สองอันนี้มันเป็นคู่โดดเดี่ยว มันจะมีแรงผลักกันมากกว่า มันก็จะพยายามให้มุมตรงเนี้ยอ้ากว้างกว่ามุมตรงนี้ มุมเนี้ยมันจะกว้างกว่า ตามหลักมันจะกว้างกว่า อืม ทำให้มุมตรงนี้มันแคบลง ก็เลยน้อยกว่า หนึ่งร้อยเก้าจุดห้า แล้วก็สุดข้อสุดท้ายเกิดสารประกอบ เอ็กซ์ โอ สอง จะมีพันธะโคออร์ดิเนตโคเวเลนต์ในโมเลกุล ก็ลองให้มันเป็น เอส โอ สอง ดูซิ โคออร์ดิเนตไหม ก็ปรากฏว่ามันได้โคออร์ดิเนตที่ S กับ O ต่อหนึ่งตำแหน่งนะคะ ข้อนี้ก็เลยถูกต้อง ก็ตอบข้อ สาม นะในข้อห้านี้